คือผมกลับมาทำหนังครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำผ่านระบบสตูดิโอหมายถึงว่าผมผมเป็น one stop service เลยครับคือทำตั้งแต่เขียนบทยันถึงเอาหนังเข้าโรงฉายเลยเพราะเรารู้สึกว่าถ้าทำกับระบบสตูดิโอเนี่ยอาจจะต้องรอคิวนานแล้วช่วงนี้วงการละครโทรทัศน์เนี่ยไม่มีงานเขียนบทมาให้ผมเขียนเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วอ่ะ อยู่ๆนี่มือถือผมก็ไม่ดังเลยผู้จัดทั่วฟ้าเมืองไทยที่เคยรู้จักก็ไม่มีใครโทรหาเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าโทรศัพท์ไม่ดังเราก็ต้องโทรออกแล้วละ่ะผมก็เลยโทรไปชวนทุกคนแหละครับที่ผมพอจะรู้จักว่าเขามีสตางค์อ่ะก็ชวนมาร่วมลงทุนกับภาพยนตร์น่นะครับผมเลือกที่จะโทรหาคนจํานวนเยอะโดยเอาเงินจำนวนน,วน้อยๆจากแต่ละคนมาหลายๆคนมารวมกันก็เป็นเงินจํานวนเยอะใช่ไหมครับมันทําให้เรามีเงินออกมาทําหนังได้โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบที่เคยทํามาครับ แต่มันก็มีมีข้อให้เรียนรู้นะครับคือผมต้องทํายันเอาหนังเข้าโรงฉายเลยเงี้ยซึ่งมันก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ๆดีผมเชื่อว่ามันเป็นวิธีใหม่ในการทําภาพยนตร์สําหรับผมนะครับคือผมเชื่อว่ามันมันเป็นมันเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสําหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยถ้าวงการทีวีมันไม่มีอะไรให้ทําในช่วงนี้นะครับผมก็ลองหาวิธีนี่หาวิธีที่แบบว่าสร้างสร้างภาพยนตร์กันนะครับคิดไม่คอยว่าเราจะาด้การใช้วิธี คือไม่ไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่าผมจะต้องมาใช้วิธีนี้นะครับด้วยเหตุจริงๆเลยผมรู้สึกว่าชีวิตผมผมรู้สึกว่าเอ้ยเราก็คงมีงานเขียนบทตลอดไปแหละเราเชื่ออย่างนั้นมาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ๆเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะม้าตัวที่เราเคยขีย่อยู่ๆมันนอนนิ่งอะ่ะพอม้านอนนิ่งเราก็ต้องลงเดินะนะเนาะแต่โชคดีที่พอลงเดินแล้วกลับเจอหนทางใหม่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นหนทางที่ดีจังเลยครับได้เรียนรู้ได้ได้ ได้จ้าง PR Marketing มามาทำงานกับเราอะจนถึงว่าหนังเข้าโรงฉายด้วยตัวเองเียเรารู้สึกว่าเออมันมันดีจังเลยครับขั้นตอนไหนตัวกันปรับวิธีคิดรับอะไรการัดานอะไรอย่างเี้ปรับต้อง,ต,องต้องขยันขึ้นครับต้องขยันขึ้นเพราะแต่ก่อนนี้เนี่ยผมทำหนังถึงแค่ปิดกล้องก็เสร็จกันที่เหลือก็เป็นสตูดิโอเขาก็ไปทำโฆษณาทำา PR Marketing ทําทำโพสทำทีทำซีจแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมปิดกล้องหนังปั๊บเนี่ยผมก็ต้อง วางแผนดูในลายอัพว่าเฮ้ยหนังจะเข้าฉายเดือนไหนนะเราจะไปชนกับเรื่องอะไรนะมี p r อาร์มาร์เก็ตติ้งยังไงต้องทำนะซึ่งมันก็มีข้อดีอย่างที่บอกครับเราก็ไปจ้างมืออาชีพด้านนี้เนี่ยมาเป็นซัลายเออร์ให้เราเพื่อจะตอบโจทย์ของนายทุนอย่างที่บอกนะครับพอเรามีนายทุนหลายๆเจ้ามาร่วมกับเราเนี่ยมีทั้งจากกลุ่มร้านอาหารกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือว่าจากกลุ่มที่เขามีเงินนะครับเขาก็ชวนเพื่อนเน,นเข้ามาเนี <บ Feels S 2> ่ยผมรู้สึกว่ามันดีจังเลยที่เราได้เงิน จำนวนน้อยจากคนจํานวนเยอะๆอัตราเสี่ยงเขาก็น้อยลงเขาก็นึกสนุกในการที่จะมาลงกับพระ,ระยนตพ์ไทยผมเชื่อว่าด้วยวิธีนี้เนี่ยมันจะทําให้เรามีเ,มเงินเข้ามาในอุตสาหกรรมพระพิมพ์ไทยเนี่ยมากขึ้นครับการหาทุนยากพอ่คการหาทุนยากอที่คิดไหมไม่ยากเพราะว่าผมมาโชคดีผมเป็นคนที่มีพรสวรรค์คือผมมาหน้าด้านผมไม่ไอายที่จะโทรไปถามว่าสนใจไหมผมมีโปรเจกต์นี้นะและแน่นอนว่าผมก็ได้รับรอยยิ้มพร้อมคําปฏิเสธมานักไม่ท้วน พี่แต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมสําหรับสิ่งนี้เราเพียงแค่อย่าท้ออย่ารู้สึกอายว่าเฮ้ยไปขอเงินเขามาทําแล้วเขาไม่เอาด้วยอย่าพึ่งท้อนะครับผมเชื่อว่าผมเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ที่ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลยเพียงแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ที่ไม่ยอมแพ้ผมเดินหาเงินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีเงินมาทําและด้วยวิธีนี้นะครับปีนี้ผมจะมีหนังอีกหนึ่งเรื่องซึ่งจะแถลงข่าววันที่14เดือนหน้าเอ้ย14เดือนนี้ นะครับรอ,รอรอฟังข่าวกันนะครับกับโครงการภาพยนตร์เองอย่างปีที่แล้วเองก็ได้ประสบความสำเร็จม,มากๆเลยในการได้เข้าสิ่งถึงระดับออสการ์ตรงนั้นเลยท,ที่ที่มองยังไงบ้างโอ้ยอันนี้ดีใจนะผมณดูเป็นบุตรหมายที่ดีมากเลยคือหลานมาเนี่ยเข้าถึงแบบว่า15เรื่องสุดท้ายในยเข้าชิงออสการ์นี่ผมถือว่ามันไม่ธรรมดานะโอ้โหโลกเรานี่หนังมันเป็นแบบร้อยเรื่องพันเรื่องอ่ะแล้วเขาเลือกหนังเราเข้าไปเป็นหนึ่งใน15ผมว่า เราควรจะประโคมข่าวนะครับถึงแม้ว่าจะเข้ารอบห้าไหมจะเข้าชนะไหมอันนี้ผมไม่จําเป็นแล้วผมว่าเราชนะตั้งแต่เขาหัานมามองประเทศเราว่าเป็นคนที่ทําหนังเข้ารอบส5ห้าเรื่องแล้วนะครับถ้าหนักเขียนองเองนะทผ,ผู้กยับเองมอง,มองว,ว่าวงการภาพยนตร์ไทยเองมันพัฒน,นาไปขนาดไหนแล้ววี้เพราะว่ามาถึงระดับที่แบบออสการ์มองเห็นแล้ววงการผมว่ามันพัฒนาไปมันเป็นกลิ่นของความความหวังแล้วกัน มันเป็นกลิ่งของความหวังนะครับหลานมากคือความหวังจริงๆผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งนะครับแม้ว่าเราอาจจะลดลงในแง่ของการผลิตละครโทรทัศน์แต่ว่าเราขยายใหญ่โตขึ้นในแง่ของการผลิตภาพ,พยนตร์ซึ่งมันจะสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ในอนาคตผมเชื่ออย่างนั้นนะครับปลุกไฟตัวพิงไหมครับโอ้ปลุกไฟมากคือหลานมากเข้าจริงนี่ ผมรู้สึกว่าดีจังเลยหมุดหมายหนังไทยมันเริ่มมาแล้วถึงแม้ว่าหนังผมจะไม่มีโอกาสได้ไปใครเท่านั้นหรือจะไปได้ไกลเท่านั้นนะครับผมถือว่ายินดีมากๆและผมอยากให้คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชื่นชมหนังไทยด้วยกันเองเถอะผมรู้นะครับว่ามันยากการที่ผมรู้สึกว่าการที่เรารวมกลุ่มคนให้เกลียดในสิ่งเดียวกันน่ะมันอาจจะง่ายกว่าการรวมกลุ่มคนให้รักในสิ่งเดียวกันแต่ถ้าเราเริ่มต้นรวมกลุ่มคนให้รัก ในหนังไทยผมเชื่อว่ามันจะพาให้หนังไทยเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับเราลองมาเริ่มพยายามรวมกลุ่มคนให้รักในสิ่งเดียวกันดีไหมครับ้อยล้านแน่นอนครับขอบพระคุณมากมากครับขอบพระคุณมากมากครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณสื่อมวลชนมากมากครับโกาทีีบ้ารบตอนนี้ีคหวังขึ้นมาพอจะมีความขึ้นมาบ้างคะเออสำหรับผมนะครับถ้า พูดแบบหน้ามันไส้หน่อย,อยพูดแบบไม่โกหกไม่รักษาลุกนะครับผมเชื่อว่าถ้าคนขนาดพิงลำพะเพิงที่มีคอนเนคชันกับผู้จัดทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยโทรศัพท์เงียบไปเป็นปีนะผมไม่มีงานเขียนบทมาเป็นปีค่าที่เขายังคงทําอยู่ส่วนใหญ่ก็ใช้พนักง,งานประจํากันแล้วอ่ะผมเชื่อว่าพนักง,งานฟรีแลนซ์ทั้งหลายอ่ะเราต้องปรับตัวแล้วนะครับความช่วยเหลือจะไม่เดินทางมาถึงถ้าเราไม่กลุยทางรอนะครับ เพราะฉะนั้นนะ่ะเราต้องเริ่มเกลี่ยทางรอไว้ก่อนแล้วความเดินความช่วยเหลือจะเดินทางมาถึงเรานะครับอย่างตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้รับความช่วยเหลืออย่างมากเพราะว่าผมไม่อยู่เฉยเฉยผมเกลี่ยทางรอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นฟรีแลนซ์ปรับตัวนะครับผมผมผู้จัดเยอะมากที่ผมรู้จักนะครับ <c oughs> เขาไม่โทรหาผม่ <c oughs> แล้วแบบโอ้โห <c oughs> ผมนี่ครบเครื่องนะโทรศัพท์ยังเงียบอนะ่ะน้องๆฟรีแลนซ์เชื่อพี่เถอะปรับตัวกันนะครับ